มันไม่ได้เลยเวน
ใจเย็นเป็นไรเกิดอะไรขึ้น มึงเห็นไอ้ตัวใหญ่นั้นไหม
ดีจ้า
โลกเจ็ดทีเดียวกูตบก็ล้มอันนี้กูต้องขนคลังแสงทั้งอาหารฮิวทั้งอาหารชุบไปตบมันอ่ะกว่าจะตาย ทีนี้ทำไงได้บ้างเนี่ยชีวิตลำบากเหลือเกินอยากจะอยู่ใน Dark Souls ก็ไปลดระดับโลกสิถ้ามึงไม่พร้อมมันลดระดับโลกได้ ไม่ต้องพูดแล้วสอนมาสอนมาสอนมา ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหน้าตั้งค่าเกมนะครับผมแล้วก็จะเห็นขีดตรงสงสัยเนี่ยข้างๆระดับโลก ซึ่งหลังจากกดเข้าไปมันก็จะขึ้นให้เราเลยครับว่าลดระดับโลก ซึ่งระดับโลกเนี่ยเราสามารถลดได้ทีละขั้นเท่านั้น และหลังจากนั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหรือลดระดับโลกได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากเรากดลดระดับโลกไปนะครับ การลดระดับโลกมีข้อเสียยังไงแน่นอนเลยครับหนึ่งคือทำให้มอนที่ drop ของจากปกติในโลกแปดเนี่ย drop ของเยอะมากขึ้น แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็จะ drop ของที่โลกเจ็ดซึ่งโลกเจ็ดเนี่ยมันก็จะ drop น้อยกว่าโลกแปดนะครับซึ่งโลกแปดมันจะ drop ของเยอะมากๆแต่ถามว่า drop ต่างกันมากไหมผมบอกเลยว่า drop ไม่ได้ต่างมากครับผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วแทบจะไม่เห็นความต่างกันเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราลดระดับโลกมาสักพักหนึ่งแล้วพอเรา up ของอะไรพวกนี้ไปของตัวละครแล้วเรารู้สึกว่าสู้มอนได้สบายมากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยกลับไปเพิ่มระดับโลกให้เป็นระดับโลกแปดก็ได้นะครับวิธีก็เหมือนที่ผมสอนเมื่อกี้เลยนะครับแต่กลับกันก็ไปกดเพิ่มระดับโลกซ้ำไม่ใช่ลดระดับโลก
เอาละไอ้หนูก่อนหน้านี้มันทำอะไรกูไว้อืม วอร์มรอแล้ว แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นทางหน้าโปรไฟล์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง ยู ที เอ เว้นวรรค เอ็ม เอ กันด้วย วันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ